ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ถ้าแม่อุ้มมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โยนน้อง
ที่อาจจะไปเอาตุ๊กตากับเอสซีเหรอลูก
เอ้ยลูกได้ยังมาฝาก ลูกไม่ของมาฝาก
เดี๋ยวไปเล่นน้ำปะเจ้าจ้าพี่ดาวมาเลยจ้า
อาลามากินข้าวครับผม
ยังไงคุณลุงมาลุงเอาเนื้อย่างลงเลยให้เด้อ
มามาแม่ไปป้อนข้าว
เนื้อย่างล้างรถ
อันนั้นเราบอก ให้กินหลอดเด้อหน่อยยัง แล้วแม่ไปป้อนข้าว
ดังไฟรถบ่
แม่ ให้เอวบ้านก็ได้
โอ้ยเอาป้อนก็ได้มาสั่น
ได้ค่ะ
โอ้เพื่อนเรียนนะแม่
เอาหนูมาป้อนด้วยกันสิลูกมามาป้อนน้องด้วยกันมา มาแม่สอนป้อนข้าวน้องมาลูกมา
เพื่อนว่าให้แม่ให้แม่เอาป้อนก็ได้ว่าสัน
เรียนนะแม่
อ่า
ให้แม่ป้อนข้าวน้องก่อนก็ได้ บักลารอครับ
ยังไงไม่มีอะไรเลยให้ให้แม่กลับกับหนูก่อนให้แม่
ส่วนนั้นแม่กลับบ้านแล้วคุณ
มันจะรอดพูนสมโลก
หนูอยากนั่งเนี่ยอยากนั่ง
มาพร้อมแม่เลยนิตาว่าสัน
อย่าง
ยังล่ะ
เนี่ย
อัน บนรอเห็ดขาตรง
เนี่ย
เราไปกินข้าวเราไปกินข้าวไป
ไปดูเนื้อย่างก่อนลุงไปเอาเนื้อย่างลงรถให้หน่อยลุงดังไฟ
แม่ก่อน
กินแล้ว
จ้า
ลุงไปเอาเนื้อย่างในฝนตก
เอากินข้าวกับน้องแป๊บนึง
เอาลงเลย
เอามาย่องให้แม่ฟังขอน้องกัน
งดดราม่านะคะ งดดราม่าว่าเอาน้องนอนกินนะคะ ถ้านั่งกินโตเกียวบ่กินพี่น้องก็เลยเอานอนกิน
สะดวกแบบนี้ค่ะ
เกียวสะดวกแบบนี้ครับผม
เดี๋ยวว่าถามเพิ่นนี่ก็ได้
เด็กมาเข้าเลยมาเลย
บอก
เกียวนั่งกินเกียวไม่กินครับเกียวสะดวกนอนกินนะครับ เอฟ ซี ครับผม
ไหนหน้าฝากสั่งมา
อย่าว่าผมนะครับ
ฝนตก
ผมไม่ทันได้อยากผมไม่เอา
ฝนตกฝนตก ว่ามันออกหลายมาจากมันถึงเวลาเราเรา กินหน่อย
วันนี้เรากินเนื้อย่างกันนะคะ
คือว่าแบบนี้
เออ เราเล่นหน่อยลายอยู่ฝนตกเพราะในดังไฟแล้ว
แต่ว่าเป็นตะตก
ลูกเขาหาใหม่มาคุ้มเลยนะ เอฟ ซี อยากให้ผมนั่งกินใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะนั่งจกข้าวเหนียวให้ดูว่าสัตว์ เอฟ ซี มา กินบ่ล่ะ นาสิตูดไม่ผีไม่ได้เรียน พิงเสา ฝนตกจ้า
แม่ไม่ได้ฝนตก
ว่าซื้อมาอะไรอีตัวนี้ ใครดอกสนะหายไร
เอาที่เราที่
ไปซื้อเอา
เอาอยู่นั่น
ตื่นไป
บ้านเดี๋ยวนี้
เออตอนหุ่นมีอยู่เหมือนกันเดี๋ยวให้ไปเอาไปเอาอะไร
ไม่เอา
<coughs> เออ พี่น้องไม่กินเนื้อย่างนะคะพี่น้อง โอ้ขอลงไรซ้ำนี่ก่อนเนื้อขอไรโดนแล้ว
เอาดูกินข้าวกัน
ให้พี่เกียวกินข้าวก่อน อัดตุ เกียวกินข้าวครับผมเฮ้ยแต่มันเจ้าร้อนแล้วเกียว ท่านเขียวตื่นขึ้นมากกับหัวรัวเนี่ย สหายสหายคิดฮอดแล้วท่านเคียน
เอาไม่เอา
บัวบัวลูก
เคียน
เปลี่ยน
เคียน
เดี๋ยวจะให้กิน
ไปแอนคิดฮอดแล้วว่าสั่น พี่แอนบอยมูกินเบียร์กันมา
ไม่
ที่ยี่สิบเจอกันครับ
ไปอะไรกัน
เสีย เสียเบียร์ไปทารวด
ปลาดุกปลาคอของไทยอ่ะ
ที่ยี่สิบ
บ่ตายจ้ะ
เออพระพ่อพ่อผู้ใหญ่บอกว่าเรากินได้
พี่ว่าจะกินอันอันนั้นอยู่บ่ปลาบูอยู่บ่
กินเพื่อซุปปลา
หนึ่งหนึ่งบ่หรือต้ม
บ่เคยกินต้มปลาบูเคยกินแต่หนึ่ง
เออหนึ่งเอามาเอื้อหนึ่งหนึ่ง
แล้วมาให้ลูกหยอดกันมานะ
เอามืออื่นใส่ระบาดเขาคือสิไปเขาบ่ดี
เอา กินมาแรกมาจ้ะ
โอ้ยมื้อแรกก็กินเนื้อย่างอะเนาะ
เออสิเอาไปดอกเมื่อฉันก็มากิน
อ่า
มันมันมันบ่ตายง่าย
เดี๋ยวได้กลับมาแล้ว
โอเค เออ
วันที่
สิบห้า
ต้องเดือดกลับมา
มันติดสิหายแค่ค้างไว้ว่าแต่
นี่ตามไปเลยเนี่ย
มันนี่มันนี่ลูกมาเห็น
ไปค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งที่ลูกมันจะหา
ตรึงตรึง
เดี๋ยวมันจะหา
ที่เราจะไปทัวร์คอนเสิร์ตกับคุณแม่แล้วนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เตรียมแคร์แบร์นะคะ
ลูกเห็นที่ไหนเนี่ย
เอฟ ซี เตรียมแคร์แบร์นี่ตาในเด้อพี่น้อง
ไหนนะ ตอนจะขึ้นรถน่ะยืนตลอดเลย ลูกขี่รถไก่อยู่
สุดล้อเอาจาก เอฟ ซี มา
เวลาที่เก่งให้ดู
เกียงกินเขาเกียงเด้อ ไม่เอามันอันอย่างเดียวคนนี้นะ
หืม
อย่างเดียวคนเดียวเอออย่างเดียวคน พี่ที่ตามมาพอแม่เด้อแม่จ้าไปแอน
เอออันนั้นเอาทางนี้ครับ
จอดหน้าบ้าน
ผู้ไหนลูกผู้ไหนมาไปบอกเนี่ย รถไฟมา จาก
ข่อยเฮ็ด เหนียวกว่านี้เรากิน
มันเข้ารีดแล้ว
ไม่ได้สร้างของอย่างได้ล่ะ ช่วงนี้ไม่ได้สร้างของอย่างอยู่ ใจแอนขี้เมาอ่ะท่าน <laughs> พี่น้องไม่ได้ละโตเกียวล่อรอได้บ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ผู้สาวหลายให้
ตอนนั้นกับท่าน
พูดพูด
คันเอาเหนียวกว่านี้เรากลืนยากนะ อันนี้ก็ตักใส่ตักใส่กินน้ำทีเดียว ไปจิบ่ค่อยให้เรากินข้าวข้าม
อะไรคะ
เบิ้งขาเบิ้ง
น้ำ
ยิ้มสิ
ขา
ขา
เออน่ะ
เบิ้งขา เบิ้งขา
อ่ะ one two three อืมอะไร ยิ้มใส่แม่ทำไม
เขียวเพิ่นนะ
ละลายหมดแล้วนะ
หลงเฮีย
รอยยิ้มเธอนั้น
ผู้ใดล่ะ
จ้ะหิวของลงมา
น่ะ
ไผลุง
ผู้ทรงหลงงู
ผู้ทรงลงมัว
งูสิผุดเดี๋ยวว่าให้งูสองก็เลยบาดเลย
ว่า
เป็นหยังพี่
one two three
พี่
ลุงวันที่ยี่สิบนะลุง
สุดพี่คือสวยแต่เหมือน เอาพี่ปิดเทอมแล้วบ่คะ
เออ
พี่ปิด
เออ
อะไรปิดเทอมเมื่อไหร่
ปิดเทอมแล้ว
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีก
ผู้เชี่ยวชาญมาหลายอย่างอะไร
เขาแพ้ผ้าเรียนหนึ่งสองอัน
ขอให้หน่อยขอให้หน่อย
ที่อย่าง
ข้าวสาร อะไรลูก
ร้อนแม่
นี่นี่นี่เพิ่นไปใส่ของ
ขอให้หน่อยค่ะหนูร้อน
อะไรนะคะลูก
หนูร้อน
โอ้ยชุดมันสวยมากเลยนะลูก
หนูร้อนเนี่ย
เอาแอร์บ่เย็นบ่คือร้อน
เรื่องที่เปิดอะไร
ขี่ห่อนตั้งขี่ห่อน
ไม่ ไม่ใช่ที่ใส่นี่แล้วมันก็ร้อน
โอ้สิถอดบ่พี่
ก็ถอดไง
พอ
สิถอด
ถอด
เลยค่ะ
บ่พี่
ออกเลยถอดออกเลย
พอเลยค่ะ
โอ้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 ยพี่สิถอด
เดี๋ยวใส่สูทใหม่ฟ้าใส่กิ่งฮะ
โอ้ยตายแย่ตาย
ไปพี่ไปเรียกอ่านไปเรียกสุด
เปิดเข้ามาล่างอยู่
ผมเขาว่าอะไรแย่ได้มือหนักส่งเรา
ไปเรียกสุดไปเรียกสุดพี่ เอาพี่สิใส่แบบนั้นบ่
ว่าเลย
เออสุดที่ทรงไล่บอกเขาว่าล่างมือ
อุ้ยอุ้ยพี่เท่แต่นอกว่ะ
สหาย
พา
ยี่สิบมาหอดสอดแจงเลยเฮ้าประสัน
พาหอมบ่พี่พาหอมบ่พี่พี่พี่ดมเบิ่งแล้วบ่หอมบ่
นี่คือ
เรียกว่าลูกเค้นกินอันช่องขวดก็นอนหลับ
ตายเองเม่งตีอยากประสันเนี่ย
โอ้โหโอ้โหยังไงอ่ะโอ้โห
มันหลดหลากอะไรพี่
โอ้ยนี่ตายนี่ตายแล้วนะคุณยังไง
เอาเจ้าเงินเป็นขวดอยู่ใส่ละ
น้ำข่อยเนี่ยนี่ค่าทุงอยู่เนี่ย
เอา โอ้เห็นอย่างนอกพี่
สะออนขาคนเด้คนพี่น้องเบิ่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 ง
พี่ต้องเป็นจังซี่
กำลังลงอ่ะ
ไปบ้าน
ไป
ไปบ้านไป
เกี่ยวเกี่ยวกินเก่งมาสั่น
น้องส้นตาป้า
ไม่เอาไปเอาเต่าเด้ออยู่ข้างในพ่อ
เตา
เต่าเนื้อย่างอยู่ข้างหลังอะไรเลาะสาไหวดำ
อะไรลูก
โอ้เตาหน่อยๆ
เอาเออเอามาสองมีสองเต่า
เอาเจียวไปอยู่ด้วยน่ะ
เอาบ่เออสัตว์จะมาทำ
นาพี่ตองอยู่
เออเออ
ที่ว่าเจียนอุ้ย
ไปร้าน
ปัญหาดังบอกไปเอามาโหลดสนะ
จ้ะ
เดี๋ยวมาได้เลย
ไม่ได้หน่อยเอาใส่กระตาลงได้
เออ
ได้
โอ้ไม่ได้หน่อย
อันนึงใส่กระตาอันนึงถือเอาก็ได้ก็ได้
ไม่ได้หน่อย
มันนี่ยังลูกยังไง
อยู่รอสาบายนะ
ไม่ใส่กางเกงยังไง
แม่น
อยู่รอขั้วแล้วไปเอาหาเบิ่งอย่างละ
อยู่หมองน่ะกะนี่หมองจอดรถน่ะหน้าบ้านหลังเก่าน่ะ
โอ้
อยู่แถวเหนืออุดเต่า
มันไม่ใช่นะหรอก
หลายคัก หลายคัก
ไม่ใช่กางเกง
มันจิตตกว่า
ความสุขขึ้นไป
ใส่กางเกงขนาดที่เรากางเกงยีนน่ะ
ที่หาหอดอยู่ แต่จะส่งมาผู้ใส่ไหน
เหลือกางเกงอยู่ในตู้นะฮะอ๋อ
ต้องใส่ก่อน
ใส่กางเกงกันขาเหยาวก็ได้ ปวดแค่เบียขาเหยาวเลย
มันแซ่บติลูกมันแซ่บอ่ะ มันแซ่บอ่ะอร่อยเยี่ยม เยี่ยม
ส่งขยะอะไรอยู่
ได้
นี่ตายตายตัวนี้นะ
อะไร
โอ้ยบอกภาษีหาให้ลุง ลุงมันก็ได้
เดี๋ยวใส่ตัวไหนกัน มึงเดี๋ยวแน่มึงอะไรอีก
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่คิตตี้นี่ใช่เอ้า นี่ไงคะ
เออนี่นี่ช่วยช่วยดิ
อุ้ย
เนี่ย
เอาจาน
เฮ้ย
เออใส่สร้างให้เพื่อน
เอามันเป็นมันเป็นกระโปรงนี่หรอ
กระสอบเธอตัวนี้เหรอวะ
ใช่ป่ะ เออ
โอ้ย
อันนี้มันต้องใส่เหมือนเหมือนจะเป็นหุ้มหัวที่ไหน
ยายเอากลับไปจ้า
เอาไป
ไปสาวลาลูกาก็ได้ไปกินตำปลาทู ของโปรดคอย
เดี๋ยวลุงจะพาไปร้องคาราโอเกะ
<laughs> นางที่สารมาหรอเขาเล่าโอเค
ลาบาตาได้แล้วเห็นเลย
มานี่มานี่มานี่
เออ
เก่งอยู่บ่ลุงใส่ไปไหน
ไป
ใส่หรือบ่ใส่อยู่บ่นี่
นี่เขาดัง เขาไง อิ่มแล้วบ่ อิ่มหรือยังลูกอิ่มแล้วได้เห็นบ่
อืม
แล้วจะเอามาลุงจะพาไปไป
มาแล้วมาแล้ว
ไปส่งซะก่อนไปขายถัง
เอา ไหนเนี่ย
อันยืนขึ้นดีๆยืนขึ้นดีๆใส่เห็นว่ามึงลุงเรียนภาษา ใส่เก่งบ่
นี่เราจะไปขึ้นเวทีกับแม่จ๋าเหรอ
โอ้ยได้ว่ะ
ละกางเกงตัวนี้ตะกินเนี่ยจริงๆแล้วบางทีล่ะ
เสื้อพอดีแล้ว
ตะกินเนี่ยจริงๆดึงขึ้นก็ไม่ได้
เนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย
เกือบพระเอาให้คนตัวนี้
เนี่ย ไหนไม่รู้มึง
คุยอะไร
ระบายสีบนระบาย
เบิ่งเขียวเบิ่งเขียวเบิ่งเขียว
แล้วไปเอาสมุดระบายสีมาเลยลงไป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 ผู้ใส่
สุดรอเป็นบ่าวแล้วแม่นจ้า
ไหนเนี่ย
เจ้าหน้าก็ได้แล่นควบ
รู้ไปเสียจากเบอร์
พระเจ้าเป็นกรุงเทพที่จ้าสันจ้าที่ยี่สิบ นี่อย่างลูก
เรื่องรู้ไว้นั่นน่ะนี่แต่ปัญหาบางเจ้าของเห็นจะหมดเอาเจ้าของเอาไว้
ไหน
ก็เปิดขึ้นเบิ่งที่ไหน
ไหน ไหนล่ะ
อยู่ในโต๊ะเดี๋ยว นี่นี่นี่อยู่ในนี่แหละนี่แหละ ตู้เย็นนี่แหละ
คนเฝ้ารีบหรือบอกคนนะ
นี่ นั่นไง
เอาอีกไหมลูกเอาอีกคำหนึ่งสิจะกินไหม
ก็นั่นไงอยู่ข้างล่าง
กล้องไฟคอยเปลี่ยนอันนี้ไม่คืองามเดี๋ยวบ้านนี้
ไป
กินเนี่ย
เศร้ามั่วอะไรเศร้ามั่วอะไร
อันนี้
เอานี่ไงที่เรา
มีงานอีกวันไหนแม่
เออมา เอาดิลงพาไป
จะซื้อบัตรไว้รอสัน
พรุ่งนี้ค่ะอืออืม
พรุ่งนี้ค่ะ ซื้อบัตรนาริตาไลฟ์ทุกรอบ
ที่นี่
ที่นี่นะครับผม
ไม่ยาวอ่ะอันไหนยาวมาก
นี่ไงมันยาวอย่างนี้
นี่ยาวใช่ไหม
สีเขียวนี่เขาเรียกสีเขียวอ่อน
อ่า เช็ดปากเช็ดคอแล้วก็เปลี่ยนชุดนอนนะคะ
อ้าวกินข้าวแล้วก็ลูกแข้งลูกขาก่อนลูก
อ่ะเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
กินข้าวแรกอะลงแข้งลงขา ลงไปหาบักไข่หำอ่อนตอน
<laughs>
กินข้าวแรกอะลงแข้งลงขา
อืม
ลงไปหาสองขาเงี้ยวเงี้ยว ทั้งขาเงี้ยวเด้ออย่าขาเหี่ยนเด้อ
ครับผม
ใจปะ เจ้าต้องขายาวนะ คนยโสเขาขายาวนะ
วันนี้ลูกนะ
เว้ยอันนี้เรียวแล้ว
นี่
แม่แพรวขึ้นบ้านใหม่พัทยาวันไหนคะ
ยังไม่ได้มือจะหาหมู่บ้านก่อนตอนนี้
ช่วยจังเลยเนี่ย
มันสิเดือนหกคนที่
นี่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 ลูกไผ่นี่ระบายสีเห็นบ่นี่
ลูก
นี่บอลสีอะไรมันมี
เกียวเอาบอก เอฟ ซี ก่อนป้าจะลงไลฟ์แล้วครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวช่วงกินเนื้อย่างแม่ก็สิไลฟ์อยู่
ครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยวเพจแพรพาจะไลฟ์อยู่นะเดี๋ยวกินเนื้อย่างเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ